เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น โตโยต้า ครับ โตโยต้าวีออส ปีศูนย์หก เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับ ไมล์เพียงแสนสี่เท่านั้นเอง ไมล์น้อยพร้อมใช้ได้อีกยาว ราคาสุดคุ้ม ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ราคามอไซค์เลยไม่ต้องกันแดดไม่ต้องตากฝนครับ หนึ่งจุดห้า เจ เกียร์ออโต้ ปีสองพันหก พร้อมใช้ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสันสวย บอดี้เดิมๆบางๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวยสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายในครับ ภายในเบาะผ้าเดิมๆฟูๆไม่ขาด เล่มครบนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ห้องเครื่องเดิมๆครับ คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก เป็นโฉมไฟหยักแล้วนะคันนี้ไม่ได้เช็ดแล้ว ปีศูนย์หกครับ สวยพร้อมใช้ในราคาสุดคุ้ม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ